ต้องมีไม่ใช่คนมีต้องมีเลยครับว่าเป็นหัวใจหลักของ
อือฮึ
การก่อสร้างต้องมีเสาเข็ม ถ้าเกิดว่าเสาเข็มรับน้ำหนักไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสร้างมาสวยหรูไงมันสุดท้ายคือถ้ามันรับน้ำหนักไม่ได้มันคือพัง อีกต้นทำไมมันสูงจังเลยอะไรพวกนี้ถามอ้าวแล้วทำไมคุณไม่ตอกให้มันเท่ากันอ่ะถ้าอัดไปปุ๊บมันเกินกำลังของเสาเข็มไม่ได้เสาเข็มจะหัก
อืม อือฮึ
เอาสิ โอ้โห
สวัสดีครับอยู่ผมช่างแชมป์นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมมาอยู่ที่หมู่บ้านเล็กซีลีนนะครับ แถวถนนพระราม2แต่คือวันนี้ประเด็นก็คือเรามาเจอกับพี่อุ๊ดพอดีที่เป็นวิศวกรของบริษัทเราเขาเข้ามาตรวจในเรื่องของคุณภาพเสาเข็มว่าถูกต้องตามหลักไหมอะไรพวกนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีชื่ออู๊ดนะครับชื่อจริงชื่อปริวัติอาจองค์แล้วในส่วนของผมเองนะเป็นวิศวกรระดับสามัญนะครับโยธามาดูแลในส่วนของการตอกเข็มทั้งหมดมาตรฐานในการตอกว่าได้โบหรือเปล่าสำรวจพื้นที่ว่าการตรวจต่างๆการตอกต่างๆนะฮะว่ามันโดนระบบไฟฟ้าใต้ดินหรือเปล่าระบบประปาใต้ดินหรือเปล่าก่อนตอกทุกครั้งเราต้องมีการสำรวจ
เปิดอะไรกันอยู่พี่อุ๊ด
ตัวนี้ก็คือว่าเป็นการบริการลูกค้าเหมือนกันนะครับตอนนี้คือไม่มีค่าใช้จ่ายมันอยู่ในค่าใช้จ่ายของบริษัททั้งหมดนะครับตัวนี้
คือฟรี อ๋อ อ่าครับ
วันนี้เขาเรียกว่าการ offer ให้ลูกค้า ครับตอนนี้เรามาในส่วนของงานที่เขามีระบบ ประปาหรือว่าสุขาภิบาลเดิมของเขาอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เรามีการมาดูว่าตำแหน่งที่เราตอกไปกับตำแหน่งที่เขาวางท่อมันโดนท่อทำความเสียหายของเขาหรือเปล่าแต่เนี้ยเรามาสำรวจปุ๊บเราจะรู้เลยว่าระบบท่อประปา
ครับ ครับ อือฮึ
ระบบท่อน้ำทิ้ง
ครับ
ระบบถังบำบัดนะครับเรามีถังบำบัดตัวนี้นะครับ
อ่า แล้วก็มีดักไขมัน
มีถังดักไขมัน
อ่า
แล้วมีระบบปลวก
ครับ
ท่อปลวกระบบท่อไฟฟ้าใต้ดินนะครับตัวนี้เพราะสิ่งบางตัวที่มันอยู่ใต้ดินอ่ะ
อือฮึ มันมองไม่เห็น
มัน มองไม่เห็นและมันแก้ปัญหายากมากนะครับ
ตัวเนี้ยถ้าว่าง่ายๆเลยเนี่ยยาวที่เรามองเห็นกันไปเนี่ยก็คือเรามีการสำรวจด้วยทุกอย่างเลยว่าชัวร์แล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่แล้วใช่เรามีการสำรวจด้วยแล้วก็
100% ครับ
ดูในไลน์ของระบบบำบัดต่างๆว่าท่อแนวท่อเป็นแนวไหนครับ
ครับ คือเห็นสภาพอย่างเงี้ยมันเป็นบ้านสองหลัง
ใช่ครับบ้านคู่ครับ
มัน เป็นบ้านคู่ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันสมมติว่าลูกค้าตอนเนี้ย
ครับ ครับ
อยากจะลงเสาเข็มแล้ว
ครับ
แต่ไม่แม่งอยากจะใช้ก่อนเลยแต่ยังหาผู้รับเหมาไม่ได้ตัวนี้เราก็เขียนแบบให้ด้วย
ครับ ได้ครับได้เราเป็นบริการเพิ่มเติมได้ครับในกรณีว่าลูกค้าอยากให้เราออกแบบฐานราก
อ่า อือฮึ
หรือว่าออกแบบสร้างขึ้นมาต่อเติมตัวนี้เราก็ออกแบบให้ลูกค้าได้นะครับเบ็ดเสร็จครับ
อือฮึ
one stop service เราสามารถทำให้เขาได้หมดเลยครับ
อืม ครับ
ทางบริษัทจะรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ
ครับอืม
อย่างเช่นว่าความเสียหายเกิดจากการตอกอย่างเช่นว่าโดนระบบใต้ดินที่เรามองไม่เห็นน้ำรั่ว
อือฮึ
ไฟสายไฟขาดเนี่ยเราดำเนินแก้ไขให้หมด
แก้ไขให้หมด
ครับ
ก็คือลูกค้าสบายใจได้เลย
ใช่ครับใช่
คือที่อยากจะลงเข็มก่อนเนี่ยลงได้เลย
ครับใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นหลายคนปัจจุบันเนี้ยก็คืออยากจะต่อเติมหรือว่าจะตอกเสาเข็มเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือนึกถึงก่อนเลยว่าเฮ้ยต้องมีผู้รับเหมาก่อนนะ
ใช่ครับใช่ใช่
หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี้ยจริงๆแล้วบริษัทเราไม่ต้อง
แล้วก็การตอกเสาเข็มเนี่ยคือบางคนอะนะเขาอาจจะมองไม่เห็นว่าไม่จำเป็นว่าต้องมีวิศวกรหรือมีผู้เชี่ยวชาญมาดูแลแต่จริงๆอะงานฐานรากงานเสาเข็มเป็นงานที่สำคัญที่สุดเป็น
อือฮึ คือควรมี
ต้องมีไม่ใช่ควรมีต้องมีเลยครับว่าเป็นหัวใจหลักของ
อือฮึ
การก่อสร้างต้องมีเสาเข็มถ้าเกิดว่าเสาเข็มรับน้ำหนักไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสร้างมาสวยหรูยังไงมันสุดท้ายคือถ้ามันรับน้ำหนักไม่ได้มันคือพังฐานรากเสาเข็มต้องให้ความสำคัญกับเขามากครับมากครับ
สำคัญ คือก็ควรเลือกบริษัทที่มันมีมาตรฐานหน่อยแหละ
ใช่เลือกบริษัทไหนก็ได้หนึ่งมีความมาตรฐานนะครับมีวิศวกรควบคุมงานตามหลักของวิศวกรรม
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะครับตัวนี้ของที่ไหนก็ได้แต่ให้มีมาตรฐาน
ก็ถ้าเกิดว่ายังสงสัยว่าจะต่อเติมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยแม่งกูต้องต่อเติมไปทางไหนวะเนี่ยหรือว่าต้องใช้เสาเข็มยังไง
ครับ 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 ครับ
หรือว่าต้องใช้อะไรที่ในการต่อเติมเนี่ย
ครับ
ที่แบบมีคำถามอยู่ในหัวเนี่ยก็คือให้เราสองคนเนี่ยเข้าไปดูได้
อาครับ ครับก็
ให้ไปช่วยออกแบบได้
ใช่ใช่ครับก็คือว่าอย่างเช่นว่าความต้องการลูกค้าพื้นฐานก่อนว่าเขาต้องการว่าลักษณะต่อเติมมอคือว่าเป็นอาคารกี่ชั้น1ชั้น2ชั้น3 ชั้นตัวเนี้ยเราสามารถที่จะให้เป็นข้อมูลอย่างเช่นว่าคุณต้องใช้เข็มขนาด
อืม
I18 I22 หรือ I26
อือฮึ
ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่าขนาดพื้นที่แล้วก็ความสูงของตัวอาคารที่ลูกค้าต้องการตัวเนี้ยเราสามารถให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างแล้วแต่ละที่ที่การตอกถามว่าแต่ที่ความลึกของเสาเข็มก็ไม่เท่ากัน
อือฮึ อือฮึ
แม้แต่บ้านอีกหลังตอกได้21อีกหลังถามว่าทำไม19ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับการรับน้ำหนักของเสาเข็มชั้นดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
แต่ตัวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ภายใต้การคำนวณในการตอกนะครับทุกต้นนะครับ
ครับก็คือกระบายเข็มตอกพวกเนี้ยใช้รัดเทนโบเป็นหลัก
ใช่ครับใช่ใช่
อยู่แล้ว ก็คือดินดานด้านล่างอ่ะ
ใช่ครับ
เรามองไม่เห็นอยู่แล้วแม่งบางทีมันเป็นคลื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีลงลึกกว่าต้นนี้ทำไมลงลึกต้นนี้ทำไมลงตื้น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับ
มันจริงเป็นคลื่นอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
ใช่ๆ เพราะว่าระดับดินข้างล่างมันจะไม่เหมือนกันชั้นดิน
ใช่
ความลึกแต่ละที่ไม่เหมือนกันแม้แต่ในโครงการเดียวกันพื้นที่ใกล้เคียงกันเสาเข็มกับความลึกก็แตกต่างกัน
อือฮึ
แล้วมีคำถามว่าถามว่าทำไมเอ๊ะดินเหมือนๆกันบ้านเหมือนกันอ้าวทำไมตอกไม่เท่ากันถ้าคุณไม่รู้ไม่เข้าใจนึกว่ามีปัญหาเรื่องเสาเข็มหักหรือเปล่าหักปุ๊บคุณหยุดตอก
อ่า คือ fail หรือเปล่า
fail หรือเปล่ามันตกมันหักหรือเปล่าแล้วคุณหยุดแล้วอีกต้นทำไมมันสูงจังเลยอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่า อืม ครับ
ขึ้นนะมันขึ้นอยู่กับการรับน้ำหนักเสาเข็มถามอ้าวแล้วทำไมคุณไม่ตอกให้มันเท่ากันอะ
อืม
ถ้าตอกเท่ากันมีปัญหาถ้าอัดไปปุ๊บมันเกินกำลังของเสาเข็มไม่ได้เสาเข็มจะหักนั่นคือไม่ใช่ผลดี
อือฮึ แตกอยู่แล้ว อือฮึ
ไม่จำเป็นว่ามันเหลือเยอะก็เหลือไปไม่เป็นไรครับตอนนี้มัน
คือผลดีก็คือคุณควรหยุดแล้วเพราะว่าปลายเสาเข็มมันไปอยู่ชั้นเดียวกันนั่นแหละแต่คือ
ใช่ ช ใช่ๆๆมันรับน้ำหนักแล้วใช่ครับใช่
ไอ้ชั้นเดียวกันเนี่ยมันเป็นคลื่นอยู่ข้างล่างประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่อืม
ก็คือสำหรับว่าบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมต่อเติมโรงรถหน้าบ้านโรงงานทำพื้นทุกอย่างเลยคือพวกนี้เราสามารถแนะนำได้แนะนำได้หมดเลยแล้วก็สามารถเขียนแบบออกแบบให้ได้เหมือนกัน
ใช่ๆ ใช่
เนาะก็คือฝากไว้ตัวนี้ถ้าให้เราเข้าไปดูมันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรอยู่แล้วขอบคุณพี่อุ๊ดด้วยครับวันนี้ครับแล้วก็
ครับๆขอบคุณครับ
ฝากไว้นะครับถ้าจะใช้เสาเข็มนะครับอย่าลืมนะครับผมช่างแชมป์เพราะเสาเข็มเอสดีภายนั้นอึดทนแข็งแรง
เสาเข็ม SD บอพายอึดทนแข็งแรง